มาสำรวจร้านใหญ่ๆในเมืองที่ยายไหมอยู่นะคะ ว่ามีผักผลไม้ขายเยอะหรือเปล่านะคะ พี่น้องคะยายไหมสังเกตเห็นมาหลายอาทิตย์แล้วค่ะว่าช่วงนี้ผักจะขาดแคลนนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรเลยค่ะ ค่ะ มีไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะคะ ถั่วฮาริโกแวก็พร้อมๆค่ะ น่าสงสารจังเหมือนขาดน้ำเลยค่ะ ว่างๆว่างเปล่านะคะ ทั้งๆที่วันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะ คือของจะมาลงขายตั้งแต่วันอังคารแล้วนะคะ ของใหม่ๆ แต่ว่า อันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีผักเลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ราคาผักก็สูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ ถุงผ้าค่ะจำได้ไหมคะว่าใครเคยใช้ <laughs> เห็นหนุ่มหล่อใช้ยังไงก็เลยอยากใช้ด้วยค่ะนะคะ ถุงผ้านะคะ ลดโลกร้อนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ลืมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ เมื่อกี้เดินมา ได้ลูกพรุนมาค่ะ ข้างทางนะคะ อันนี้ลูกโตโต ไม่ดกค่ะ เพราะว่าเป็นทางผ่านนะคะโดนคนเดินผ่านไปผ่านมานะคะ แล้วก็หยิบชิมมั่งหยิบ โยนเล่นกันมั่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก้อนหินนะคะ ก้อนหินใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะยายไหมนั่งอยู่บนก้อนหินนะคะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู นั่งไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ สถานการณ์โลกร้อนสถานการณ์น้ำแห้งขอดนะคะ ตอนนี้ข่าวที่เมืองไทยก็ค่อนข้างที่จะออกบ่อยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับทางฝรั่งเศสขาดแคลนน้ำนะคะ จริงค่ะพี่น้องคะเพราะว่า แห้งแล้งมากค่ะปีนี้ค่ะ ข่าวที่ฝรั่งเศสก็ออกนะคะว่า ให้ทุกคนนะประหยัดน้ำนะคะ อันไหนที่ไม่จำเป็นนะ ให้ลดนะคะ ให้ประหยัดน้ำไว้ จังหวัดที่ยายไหมอยู่แล้วก็รอบๆนะคะ ยังไม่มีปัญหาขาดแคลนน้ำค่ะ ยังใช้ได้ตามปกติอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมีการประหยัดช่วยกันนะคะ ก็มีบางหมู่บ้านนะคะ แต่ไม่เยอะนะคะ อยู่บนภูเขานะคะ ไม่มีน้ำใช้นะคะ ทางรัฐบาลก็ได้ให้รถบรรทุกเนี่ยค่ะ บรรทุกน้ำไปส่งนะคะ ให้กับคนในหมู่บ้านเหล่านั้นนะคะ แต่ว่าในจังหวัดของยายไหม แล้วก็โดยรอบยังไม่เกิดปัญหานั้นขึ้นนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องช่วยกันนะคะ ช่วยกันประหยัดน้ำค่ะ ลองมาคิดเล่นๆดูนะคะว่า ถ้าเกิดฝรั่งเศสเกิดปัญหานั้นจริงๆนะคะ แบบว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีน้ำใช้ ทุกอย่างดูขาดแคลนไปหมด แล้วเราจะทำยังไงดี ยายไหมจะไปอยู่ไหน กลับเมืองไทยเหรอ กลับเมืองไทยแล้วปู่กับย่าล่ะ ใช่ไหมคะ แล้วปู่ย่าล่ะอยู่ยังไง คิดไปนะคะ ลองคิดเล่นๆนะคะ ว่าแม่ย่านะคะ แกไม่ชอบอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ แกหายใจไม่ค่อยสะดวกนะคะ แล้วก็แอร์ปู่กับย่าก็ไม่ชอบ พัดลมปู่กับย่าก็ไม่ชอบค่ะยายไหมก็ลองคิดเล่นๆนะคะ ว่าจะทำยังไงดีนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเครื่องปรุงส่วนผสมของหมูปิ้งนมสดนะคะ ก็มีแป้งมันน้ำมันหอยซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันพืช นมข้นจืด แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็สามเกลอค่ะ สามเกลอมีอะไรบ้าง ก็มีพริกไทยรากผักชีแล้วก็กระเทียมนะคะนำไปตำละเอียดค่ะ เป็นเนื้อหมูสันนอกนะคะ จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะอ๋อลืมบอกไปว่าวันนี้หมูปิ้งนมสดของเราใส่เนื้อหมู 100% นะคะ ไม่ใส่มันหมูค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดฝาแช่ในตู้เย็นอย่างน้อยประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่ายายไหมจะแช่ในตู้เย็น 1 คืนค่ะ ยิ่งแช่นานเท่าไหร่ หมูของเราก็จะนุ่มอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ยายไหมจะใช้นี่ค่ะกระดูกหมูส่วนตรงนี้นะคะ เพราะว่ายายไหมซื้อเนื้อหมูมาทำปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็จะมีกระดูกหมูอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เลาะเอากระดูกหมูออกนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะที่เอาไปทำน้ำซุปทุกครั้งให้ปู่กับย่าทานนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครไม่มีกระดูกหมูส่วนนี้นะคะ ก็เอากระดูกหมูแบบต้มซุปธรรมดาแบบที่บ้านเราทำนะคะ แบบนั้นก็ได้นะคะ น้ำประมาณ 30 นาทีค่ะ หมูปิ้งช่ำๆค่ะ หมูปิ้งนมสดทากะทินะคะ
อร่อยมากครับ Très bon.
กินได้ค่ะไม้หนึ่ง จำได้ไหม อร่อยมากไม่มีข้าวหน่วยข้าวหน่วยด้วย ไม่มีข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
มีค่ะ เอากี่ห่อลูก
สามอันเลยสามอันเลยค่อยยกไปวางบนโต๊ะนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูปิ้งนมสดนะคะ มีแจ่วน้ำมะขามด้วยนะคะ รับประทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ มีอีกเมนูหนึ่งนะคะ น้ำซุปกระดูกหมูใส่สารพัดผักค่ะ สูตรนี้น้ำซุปกลมกล่อมหอมหวานมากๆเลยค่ะ มื้อนี้ต้องอร่อยมากๆเลยค่ะ เชิญมารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ
Oh, je l'aime ça. J'aime cette fille, c'est ma petite fille, ça. C'est ma chérie.
Oh là là!
Comme ça tout John.
Oh, mais il est
Je sais pas.
You have a sac too.
chaud.
Have a sac.
C'est ça qu'on mange en Thaïlande. En Thaïlande, on mange pas trop le riz comme nous, on mange avec ça.
Comme ça. Là, papi.
Ah oui.
Là.
Je prends ça en si tu veux.
Et ça aussi, parce que c'est pour les vidéos celui-là.
Ils ont une bonne idée là-haut.
On mange avec les mains.
Oui.
Avec
Ah oui, d'accord.
le riz coulant.
Ah, c'est bien fait ça.
Attends, je vais te donner mamie. Ok.
Merci Maï.
Assiette.
Mais je sais pas la mettre, ma chérie. Attends, je vais vers le bol. Voilà. Je vais mettre la serviette aussi.
จ้า
<laughs>
ผัดผักรวมมิตรนะคะ จานนี้ผัดผักรวมมิตร
Merci Maï.
ค่ะ
Merci ma chérie.
Merci.
C'est bon
Ça va.
เอาไหมเอาแบบไหนลูกเอาไหนคะ
Ah ouais.
ถ้วยนี้เหรอ
Ouais.
แต่ถ้วยนี้ไหม
Oh, joli petit bol.
ซอสเอาจ้ะ
Joli petit bol.
ข้าวเหนียวตั้งไปเลยนะลูกนะข้าวเหนียว
Mignon.
มาค่ะมารับประทานอาหารด้วยกันค่ะ
Ok, mamie, fais comme moi. Tu prends ton sac,
Mm. Mais je mange mon bon, oui.
tu ouvres ton sac,
Ouais.
tu fais sortir,
C'est pas un sac. Après.
tu fais sortir le riz.
Ouais.
มาค่ะ นี่น้ำซุปกระดูกหมู
Je suis forte.
Ouais, avec tes mains, tu prends un bout comme ça,
กลมกล่อมค่ะ
avec tes mains,
Mm.
comme ça,
C'est bon papa?
et tu trempes dans ça.
Mhm.
Oui, mais je mange d'abord mon bouillon, chérie.
Très très bon. Très très bon.
Oui, mais goûte d'abord.
C'est bon. C'est bon.
Très très bon, mec. Très très bon.
Oh, moi, j'aime bien le bouillon de maï.
Ça
Il est ton évidemment.
<laughs> Il a déjà attaqué, lui. Mais t'as pas mis le bouillon. Mais je crois là. Il est très bon le bouillon, hein. Il est très bon. Vraiment, hein. Tu le réussis toujours bien, le bouillon.
Merci. Oui. Yang ko gratin du pomme de terre ko.
Elle a peur qu'on mange pas, hein.
Ouais.
Il parle pas, lui, mange.
อ๋อ
Ah, c'est bien.
Oh, purée.
Mamie, tu sais que j'ai deux aphtes là.
Ah.
Un là et un là.
Il faut j'avais dit.
Bicarbonate de soude.
Ça, c'est j'ai dit.
Faut te rincer la bouche quand tu as mangé avec bicarbonate.
Mais on n'en a pas.
Ah ben, on va l'acheter, hein.
Maman mange.
Bon, je vais goûter le ratatouille.
Je
Attends, je vais pas la passer parce que...
Donne-moi une cuillère avec un peu de sauce. Merci.
La caméra, elle est de travers.
เอา มันคือเบียวเบียวของสันเลย
Merci.
Merci.
Oui, oui.
อ๋อ il est chaud, c'est pour ça.
Ah, c'est la porte déjà.
Voilà. อันนี้คือ gratin pomme de terre. Voilà. เอามามี
Très, très bon.
มามี gratin มามี
Ouais,
Il aime gratin. Voilà, ils sont bien chauds, attention.
Merci, ma chou.
Voilà. Petit prends จ้าสาธุอีเดียไหมคะลูก เอาอะไร นะคะ
Ça fait beaucoup de choses, hein.
สิคนตันแต่ว่าบางเชียงซ้ำของสิเบียง
Oui, je sais que toi, t'es... Je sais.
Je vais prendre un petit peu de riz encore.
โอ้สีเบียงห่อที่สอง
Oh.
แล้วค่ะ
Tiens, n'ouvre pas, n'ouvre pas, je ne mange pas, mon ami.
Ah ben, je vais prendre aussi alors.
ห่อที่สองของคุณปู่แล้วนะคะปะปีของแฟคำไซกาดิโชทุกน้องสี ดำมาซะ
Alors, vas-y, je le fais, je le fais.
กาดิโชค่ะมาค่ะ
Bonne ratatouille. C'est bon le ratatouille pour la santé.
Mangez pas un peu des frites?
C'est des légumes.
Après.
Ouais, tu as raison, Pascal.
Ah,
Ouh là, mais longue ça.
แซ่บลูกแซ่บแซ่บแซ่บกินเลยค่ะ
Tu vas faire tomber ton bol là.
หลายอย่างแต่
très bon.
มามี
Belle à la table, hein. Belle tablée.
ขายแมวค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้งพี่น้องค่ะแซ่บแต่ทั้งกะปิ
Cathérine, hein, elle est dehors?
Ouais.
Moi, je ne la voyais pas.
ป๊าป๊า
Merci. Elle est venue, merci. Elle est venue me faire des câlins ce matin.
แซ่บบ่ลูกตั้งเลยลูก
Ah, elle est bon le gratin.
จำเจียว เข้ากันเข้ากันกับเจ้า
Bon, le gratin.
Ouais.
Toujours faire cuire un peu longtemps, les pommes de terre.
Moi, j'aime bien. C'est les choses simples, le meilleur. T'es occupé chez nous?
Oui.
Content qu'il y en a
Pas manger. Pour deux, moi je le fais pas.
Pas avoir de l'eau.
ไม้ที่สามค่ะ
Merci.
ไม้ที่สองยังไม่หมดไม้ที่สามแล้ว ไม้ที่เท่าไหร่แล้วคะ
สอง
สอง
J'aime bien les trucs dehors.
Oui, c'est bon, hein?
Ouais.
Ouais, quand il fait un.
Oui.
Il y a un genre de stand dehors, tu sais.
Oui.
Oui. Les vins de voilà.
Il y a des restaurants, t'as vu, il y a des restaurants de partout, des trucs comme ça de partout.
Ah ouais.
Ouais.
Ils ont le droit peut-être. Ah ouais.
De la bière.
สามอันแม่ก็สามอันแล้ว ปูเท่าไหร่ปูสามอันละสามไม้
อันนี้ไม่รสชาติมันอีกอันหนึ่ง พอเอาอันหนึ่งที่มีรสชาติเหมือนกันเนาะ
มันก็เหมือนนี่ไง
เอาอันนี้
ลองดูเห็นไหม
รสชาติยาก
เด็กน้อยอ่ะต้องเป็นหัวรสชาติบ่คือกันนะเกิน
Tout à l'heure, vous allez entendre un orage. Ils ont annoncé l'orage.
ผู้เอิงกุโล
Il va te présenter l'audition.
เอิงกุโลเวง เอิงกุโลเวงทูเฟงอ่ะทู
Il mange bien pour 1,20 €.
Voilà, c'est pas cher.
Pas cher. T'as raison.
Non, non, tu veux du fromage, hein?
Ah, pour bébé.
Merci.
Mouillé peut-être elle a mouillé.
Je mangerai
On mange tout sauf toi, il c'est ça, hein?
un peu
Eh oui,
de gratin de pommes de terre.
non, on mange pas, hein, c'est normal
Un petit peu.
Ok, pour moi.
ça, hein?
Allez.
J'aime bien.
Ouais, ouais.
Encore?
Merci. Non, non, ça va.
J'ai faim.
Merci.
Elle
Câline.
a faim aussi.
Du pain. Oh, mamie, j'ai oublié de te donner du pain, pardon.
Pas grave.
Tu peux me dire, Eliane,
Merci Maï.
<laughs> je fais comme chez toi. Oui.
Je ne pas faire ça.
Pain. Pas pain. Papa.
Ça va, j'ai bouffé beaucoup de riz déjà et tout, donc.
ลากินให้หมดนะลูกข้าวเหนียวค่ะแม่หมด
กินไม่หมดเพราะว่าเราจะกินอันนี้นะ
โอ้ โอเคค่ะ
เพราะว่าเรากินอันนี้แล้ว
เอาใส่ถุงสิลูกเอาคืนใส่ถุงค่ะ
ถุงมืออยู่ใส่ดี
ใส่ถุง
ถุงของผู้ใดเนี่ย
ของแม่ค่ะ แม่ก็ได้
ไม่ล้างเพราะว่า มัน
Ça fait bien les petits sacs pour mettre le riz.
Je me laver les mains.
À moins que le pipi fasse du bruit maintenant.
Voilà, c'est d'avoir la santé surtout.
Elle allait dire c'est d'avoir de l'argent.
Ouais, ça fout d'accord. Oui, mais elle s'en fout pas tant que ça de l'argent, hein.
Qu'est-ce qu'il y a, Jeannot?
Tu t'en fous pas tant que ça d'argent, quand même. Quoi? À qui tu vas le faire croire ça?
Hmm.
Ah, ça pique.
Non. Terrible ça.
เออเออ
ไม่มีข้าวหน่วยข้าวหน่วยด้วยไม่มีข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
หมูปิ้งนมสดค่ะ รับประทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ขอบอกว่าทานเมนูนี้เมื่อไหร่ ขอบอกว่าทานเมนูนี้เมื่อไหร่ อิ่มไปถึงเย็นทุกทีเลยค่ะ